MARU SHOP บริการเติม Robux อันดับต้นๆของประเทศ มีบริการเติม Robux แบบโค้ดที่เข้าทันทีและ VIP Server ID Pass ใน rate 4-9 และบริการ gift อื่นอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็อยู่ในรายการ Never Nun นะครับผม ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ Roblox เข้าได้แล้วนะครับหลังจากที่ล่มไป 2-3 วันเลยนะทุกคนแบบว่าชาว Roblox นี่ไม่ได้เล่นกันเลยใช่ไหมสำหรับวันนี้นะครับก็เข้าได้แล้วนะครับทั้งในเว็บแล้วก็เล่นเกมอะไรได้เป็นปกติแล้วนะครับก็ดูเหมือนว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตะลุยเกมนะครับที่เราไม่เคยเล่น ก็ตอนที่ Roblox ล่มไปนะครับผมก็ใครแบบว่าเข้าเกมไหนเป็นเกมแรกก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแบบว่าเกมไหนเป็นเกมหลักของท่านผู้ชมนะครับว่าชอบเล่นเกมอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Fortnite นะครับใน Roblox นะแต่ว่าหน้าเว็บมันจะเป็นภาษาแปลกๆทุกคนนะครับมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะทุกคนเดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยกันนะครับก็มันเป็นเกมแบบว่า Fortnite เลยทุกคนนะครับแบบว่า Fortnite ใน Roblox เลยนะแบบว่าแนว Fortnite เลยนะครับดูดิดูข้างล่างนะครับเห็นป่ะสิ่งก่อสร้างพวกนี้นะครับเราสามารถนะครับสร้างบ้านได้นะครับเสกอะไรมาสร้างได้เห็นป่ะแบบว่าคล้ายๆ Fortnite เลยตรงนั้นสวยมากเลยใครทำไว้ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราลองไปลุยกันดูเลยนะครับว่าเกมนี้มันเป็นยังไงนะทุกคนคนก็จะยิงกันทั้งล่างนะระหว่างที่ทุกคนกระหน่ำกันนะครับให้ทุกคนกดตัว Q นะครับสำหรับมือถือนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะกดสร้างกำแพงยังไงนะก็สำหรับในคอมนี่ตัว Q นะครับ เดี๋ยวเราลองสร้างกำแพงว้ายใจเย็นโอ้นี่นะครับฟอร์ดไนท์ตั้งกำแพงกั้นไว้แล้วก็ยิงได้ทุกคนนี่นะครับก็จะมีอาวุธหลายรูปแบบมากเลยนะตั้งแต่เลข2ถึงเลข0นะครับก็มันจะมีอาวุธ9อันนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามารีวิวอาวุธสำหรับเกมนี้เลยนะครับทุกคนอาวุธแรกนะครับก็คือ AR นะทุกคนปืนที่แบบว่ายิงรัวนะครับปืนกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับปืน AR นะครับโอ้โหยังไม่ได้จะยิงเลยเดี๋ยวเรามารีวิว AR ก่อนนะครับว่าความแรงมันยังไงนะทุกคนนี่นะครับยิงทีละ14นะครับ เอา ใครยิงเขาตายวะเนี่ยยิงทีละ14นะครับปืน AR นะครับยิงข้างหลังนี่ชอบ <laughs> โอเคเขาจะเดินไปไหนวะเนี่ยโอ้ยอยู่ที่สูงนี่อันตรายเหมือนกันนะโอ้โหสำหรับปืน AR ก็ประมาณนี้ทุกคนคือมันยิงทีละนัดละ14นะครับเดี๋ยวเราลองหลอยหลังเขานะครับนี่ที่เราตามเขาไปได้เว้ยแล้วก็ยิงเนี่ยครับแล้วก็กางร่มใหม่อีกทีนึงแล้วก็ยิง <laughs> ถ้าอยู่บนฟ้านี่เล่น step นี้ได้ทุกคนแบบว่ายิงแล้วกางร่มได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว
<laughs> Yeah, boy.
เขาลงมาตรงนี้เอาชิบหายแล้วเขาลงมาก่อนแล้ว โอ้ยเมื่อกี้เขาเกือบตายแล้วทุกคนสำหรับปืน AR ก็แรงไหมก็แรงนะครับนี่นะครับ AR นะครับ AR ก็จะประมาณนี้ทุกคนโยกยิงโยกยิงโยกหัวยิงด้วยโคตรเอาโคตรเอา เอ้ยเอ้ย แล้วก็โยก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 นะครับโยกแล้วก็วางอะไรได้อย่างนี้นะครับเพื่อเป็นการแบบว่าป้องกันตัวเองได้นะอย่างนี้นะ สำหรับ Fortnite มันต้องประมาณนี้ป่ะแบบว่ายิงแล้วก็ตั้งกำแพงป่ะผมก็ไม่เคยเล่น Fortnite ในคอมเหมือนกันนะครับอันนี้คือแบบมาเปิดประสบการณ์ Fortnite ใน Roblox เลยนะครับ สำหรับปืน AR ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าไม้กันบ้างทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเลยครับเอาหน้าไม้ไปยิงเขาเลยแล้วกัน ติ้ว ติ้วโดนไหมไม่โดนโอ้โหนี่นัดเดียวตายนัดเดียวอ๋อ100ไม่ใช่น่าจะตาย อุ้ยนี่ก็ snipe ต้องเจอหน้าไม้บอกเลย ตายโอ้โหฝั่งนู้นได้เต็มเลยทุกคนดีดีดีนะครับหน้าไม้ก็นี่ครับหน้าไม้มันจะย้อยนะครับแล้วก็ยิงยากนะครับอุ้ยตายด้วย เฮ้ยถอยก็หน่อยก็ถอยก็นี่วางกำแพงได้เลยครับ สำหรับ Fortnite ใน Roblox ก็ประมาณนี้ทุกคนภาพก็ค่อนข้างสวยนะดูดิ ดูรายละเอียดพื้นหญ้านะครับ สวยนะผมว่าภาพสวยดีนะ เนี่ยแหละหน้าไม้มันจะย้อยมันไม่ตรงเป้านะทุกคนเราต้องกะระยะนะครับ กะระยะแล้วก็ยิงไป โอ้ยยิงกันไม่ตาย <laughs> ยิงกันใกล้มากไอ้สองคนนี้นะครับนี่เลยเล็งแล้วก็ยิงได้นะครับ แต่ว่ายิงไม่โดนนะครับหน้าไม้มันย้อยมาก แนะนำให้เล่น snipe ดีกว่านะแต่ว่าหน้าไม้นี้ถ้าโดนนัดเดียวก็ตายเหมือนกันนะ นะดูดิดูนี่ก็ตายรัวนะครับมันรัวนะครับหน้าไม้นี่ตายโอ้โหโคตรเอา หน้าไม้ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน นะฮะอันนี้ก็คือแบบหน้าไม้ก็ประมาณนี้ทุกคนมันจะย้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูปืนที่3กันเลยนะครับปืนที่3จะเป็นนี่นะครับปืนยิงระเบิดนะทุกคนอันนี้นะ ปืนยิงระเบิดมันจะยิงเร็วเหมือนกันนะไอ้ยิงระเบิดไปนะครับนัดละ100แต่ไม่ตายอะไรวะเนี่ยมันบั๊กทุกคนนะฮะมันบั๊กนัดละ100แต่ไม่ตายเนี่ยบั๊กแน่นอน เฮ้ยเขาใช้หน้าไม้ยิงกับเรานะครับแต่เราใช้ปืนระเบิดนะครับโกงกว่านะครับแต่ยิงเป็นร้อยไม่ตายยิงไปโคตรเยอะไม่ตายโอ้โห โอ้โหไม่ตาย ปืนนี้แนะนำอย่าใช้เลยปืนยิงระเบิดนะฮะ โอ้โหยิงเป็นชาติโอ้โห ปืนที่4จะเป็นปืนพกนะครับปืนพกก็จะยิงนัดละ20ป่ะนัดละ20นะครับ ก็ต้องกดคลิกรัวๆนะปืนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะยิงใครตายไหม ปืนพกนะครับปืนพกโอ้โหใจเย็นใจ นี่มันเอาปืนนี้ยิงเราเนี่ยปืนเบามาก ปืนยิงระเบิดนี่โคตรเบาทุกคนเผลอๆเบากว่าพกอีกแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปรีวิวพกกันนะครับพกมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ต้องคลิกรัวๆให้เร็วๆที่สุดนะครับ โอ้ ไอ้นี่อีกแล้วนะครับปืนยิงระเบิดปืนยิงระเบิด ซัดเลยซัดเลยนี่ทุกคนเป็นไงปืนพกก็เก็บได้นะครับจังหวะนี้ ปืนพกก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่ชอบปืนพกนะครับแต่ส่วนมากก็ไม่เล่นหรอกนะครับโอเคนะครับปืนที่4ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูปืนที่5กันนะครับปืนที่5จะเป็น ปืนอะไรไม่รู้ทุกคนนะครับเวลายิงมันจะเป็นเลเซอร์นะครับดูดิ เนี่ยทุกคนเนี่ยมันจะชาร์จเลเซอร์เว้ย คล้ายๆ snipe เลเซอร์เลยนะครับดูดิเป็นปืนยิงเลเซอร์นะครับ เป้า snipe แล้วก็เวลายิงนะครับ อ้าวดูดิเห็นไหมมันจะมีเลเซอร์ออกมานะครับ โอ้โหนี่ตายเลย <laughs> นัดเดียวอ่ะทุกคนเฮ้ยปืนนี้มันเจ๋งว่ะทุกคนแบบยิงนัดเดียวตายเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับปืนนี้โคตรแรงโอ้ยเอ้าโดนอะไรยิงตายอ่ะโดน snipe เหรอนัดเดียวแต่ว่ามันก็เอ้าไม่ตาย ไหนว่านัดเดียวโอ้โห โอ้ไหนว่านัดเดียวโอ้ยทุกคนมันไม่แรงเลยไงวะ บั๊กเหรอ เมื่อกี้ยังนัดเดียวอยู่เลย เอาดิ เอาดิ ไม่ตายอีกอ่ะเดี๋ยวนะบางทีก็ ยิงไหลนะทุกคน <laughs> โอเคปืนเลเซอร์ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูปืนที่6กันปืน RPG นะครับ Rocket Launcher นะฮะปืน RPG เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ยิงนะครับนัดละ100นะครับแต่ว่าก็ไม่ตายแอบปืนดีต้องขึ้นข้างบนนะครับแล้วก็ยิงนะครับโอ้ย โอ้ยอุ้ยโดนอะไรยิงเหมือนจะเจ็บหรือเปล่าน่าโดนอีกนัดนึงนะครับ200ละ300ละ เอาตายเลยนะครับ โอเค โอ้โหบางทีมันยิงนัดเดียวก็ตายเลยนะครับไม่รู้ว่าเลือดเขาน้อยหรือเปล่านะครับเอาเด้นี่นะครับRPG ก็ประมาณนี้ทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูปืนถัดไปกันดีกว่านะครับก็คือปืนSMG นะครับ SMG ก็น่าสนใจเหมือนกันนะทุกคน SMG แบบดูดิ โอ้โหยิงนัดละ9แต่ว่ารัวจัดนะครับแน่รัวจัดเลย รัวมากๆนะครับ ก็ใส่เลยใส่ยับบอกเลย SMG ก็มันนะทุกคนแบบว่าพิ้วนะครับปืนนี้มันเป็นปืนที่พิ้วนะครับสามารถเดินและยิงรัวมาก ทุกคนตอนนี้ทุกคนใน Fortnite นี่นัวจัดเลยนะไม่สร้างกำแพงนะใส่กันอย่างเดียวนะ ลงมาแล้วใส่กันอย่างเดียวเลยนะครับSMG นี่สุดๆเลยสุดๆเลย ในการลั่นเร็วนะทุกคน โอ้โห สุดๆเลย ทุกคนก็ SMG ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปดูปืนอื่นบ้าง ไปดู shotgun กันดีกว่านะครับปืนถัดไปนะครับจะเป็น shotgun นะทุกคน shotgun อุ้ยโห RPG นะครับระเบิดพันหัว shotgun ต้องเล่นระยะไกลนะทุกคนมันกระสุนมันกระจายนะครับ นี่ทุกคน shotgun ก็ประมาณนี้ ต้องเข้าประชิดอย่างนี้นะครับโอ้โหร่วงเลย ไอ้ดีอีกแล้วมันยิงหน้าไม้เราทุกคน shotgun เอ้ยข้างบนมียิงกันด้วยเดี๋ยวเรานะครับเราลงไปนะครับแล้วก็ไปดูปืน sniper นะครับเป็นปืนอันสุดท้ายนะครับเลข0นะครับปืนนี้ เป็นปืนที่10ใช่ไหมปืนที่9นะครับ ก็มาดู sniper กันนี่นะครับบอกเลยว่าสุดจริงต้อง sniper นะทุกคนระยะไกลนะครับได้หมดระยะใกล้ก็ได้นะครับโอ้โหทุกคนเล่น snipe แล้วเก็บหมดเลยโอ้โห โคตรเอานี่ครับเคลียร์พื้นที่นะครับเคลียร์โล่งหมดแล้วนะครับคือ snipe นี่ถ้าใครแม่นๆนี่บอกเลยว่าโคตรเอานะครับทุกคนแบบว่านัดเดียวอยู่เลยนะครับนัดเดียวนี่อยู่เลยนะครับ อยู่โลงเลยนะครับบอกเลยเข้าเมรุแน่นอนเดียวก็ใครที่ชอบปืนไหนก็สามารถไปเล่นกันได้นะครับสำหรับผมแล้วสไนกับหน้าไม้นี่ผมชอบเหมือนกันนะ ทุกคนประมาณนี้นะครับใครจะมาสร้างบ้านจะไปยิงกันก็เข้ามาจัดได้เลยนะครับนี่ทุกคนไว้เจอกันใหม่นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันจนจบด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย